ให้เสียงภาษาไทยโดย BlackCat Gamer โอเคครับ ก็สวัสดีครับทุกท่านนะฮะ ท่านรับชม BlackCat Gamer นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้มาพบเกมอ่า A Story About My Uncle นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวครั้งนี้จะเล่นกันต่อจากเดิมนะครับ แหมหยุดความสนุกของพ่อหนุ่มมือกาวไม่ได้จริงๆนะครับ แล้วครั้งนี้ผมไปไหนวะเนี่ย อ๋อ ผมต้องโดดไปทางนู้นใช่ไหม เยี่ยมเลย นะโอ้โห จะถึงไหมวะ ถึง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 อยู่ เฮ้ยเฮ้ย หมดแล้วเหรอ โอ้ ตกใจ ไม่เอานะ ทุกอย่าง เฮ้ยเฮ้ย อย่า ถึงดิ ถึง โอ้ย
Seemingly bottomless pits loomed below us, everywhere in the cave.
โล่ง ใจดีนะที่ ถึง ถ้ายิงใส่ต้นไม้มันจะ เห็นไหม
The further we got,
มันจะมีแสงครับ
the more I felt like
อือหือ มันอะไรที่จะแฟนตาซีขนาดนี้
what faint light existed down there was getting fainter.
เออก่อนที่จะเล่นคือผม ก็จะเล่าอะไรให้ฟังสักนิด
I was really glad
นึงนะซึ่งผมได้อัปเดตเอ่อ
that I wasn't alone.
driver ของการ์ดจอขึ้นมาหน่อย ภาพแม่ง เออ จำได้ผมเล่นเกม Tomb Raider ใช่ไหม แล้วผมลองไปเปิด Tomb Raider ดูครับ แล้วแบบอัปเดต driver การ์ดจอเงี้ย คือมันจะมีการเปลี่ยน อ่า smooth อะไรของนี้ก็คือให้ตามสเปคคอมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่บังเอิญว่าแม่งปรับทีแบบ โอ้โห ผมคิดว่าผมอยากได้ภาพเก่ากลับคืนมาเลยครับ โอ้โห ไม่น่าอัปเดตเลย กากกว่าเดิมครับ โอ้โห อย่างนี้ อย่างนี้ก็เลยแบบ โอ้โห ไม่อยากจะเต็มใจอัดเกมอื่นเท่าไหร่ฮะ แต่เกมนี้ยังได้อยู่ เดี๋ยวรอมันอัปเดต อ่า อุ๊ย เดี๋ยวนะติดชิบหายแล้ว โอ้โห อะไรวะ เดี๋ยวเห็นว่ามันติดหินก็ลำบากนิดนึงนะ ว่าจะรอมันอัปเดต เออ การ์ด driver การ์ดจอใหม่นะครับ ผมก็จะไปโหลดใหม่ หวังว่ามันจะทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะ ไม่น่าไปโหลดเลย เอ้ย ไม่น่าไปอัปเดตเลย ไม่ใช่โหลด โอ้ ถึงที่ไหนวะเนี่ย ขอดูแถวนี้นิดนึงครับ มันต้องมีอะไรดีๆแน่นอน นี่มันลงไปข้างล่างทำไมวะ โอ้โห มีของนี่เอง ตรงนี้ก็น่า ก็เก็บไว้ก็ดีครับ มันอาจจะเป็น achievement อะไรอย่างนี้นะ แนะนำเลยครับ เกมนี้ลองหาซื้อมาเล่นดูนะ สำหรับใครที่อยากเล่นแบบ สบายๆนะ ไม่ต้องเครียดหนักอะไรมากมาย ก็ลองเล่นดูกับเกมนี้ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันสั่นนะ เดี๋ยว
What was that?
เกิดอะไร ขึ้นวะเนี่ย
I'd never heard a creature sounding as terrifying,
มีเสียงอะไรตรงนั้นไม่รู้
and I imagined it wouldn't be happy about visitors.
ไปก่อน เฮ้ย เราต้องไปให้ดีครับ เอาให้ดีนะเจ ถ้าไม่ดีนี่คือชิบหายแน่นอน โอ้ย เกือบแล้ว เยี่ยม มาอยู่ตรงนี้ก่อน เฮ้ยทางนั้นมีทาง อุ้ย อ๋อนี่ไงนี่ไง เออเจอทางอยู่ เยี่ยมยิงใส่ตรงนี้หน่อยครับแสงสว่าง ส่วนตรงนี้มาทำอะไรวะเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรนะฮะ โอเคงั้นเหยียบไปทางนี้นี่ไงนี่ไง เราต้องลงไปทางไหนลงไปข้างล่างใช่ไหม ได้ ถึงไหมถึงไหมถึงอยู่แล้วโถระดับนี้สบายสบาย แล้วนี่อะไรอ่ะเฮ้ยอ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันจะสูงเกินไปละ เฮ้ยเฮ้ยเวอร์ ผมรู้แล้ว ถ้าเรายิงไฟไฟอาแสงอัดไอ้นี่ครับแบบมันจะส่งเราสูงขึ้นกว่าเดิม เนี่ยเห็นไหม เอาหายเลยกู เมื่อกี้ผมยิงอ่ะ ยิงอัดมันไปอ่ะสงสัยจะได้แค่ครั้งเดียวนะ เออเรื่องแปลกอยู่ เออลองดู เจอของครับ ตบเข้าไปเรียบร้อย เนี่ยลองดูนะ เนี่ยมันส่งผมกระเด็นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ ตอนนี้ไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวต้องไปทางนู้นต่อ โอ้โหพระเจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไปแล้วโว้ยไม่รอแล้ว โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มีของให้เก็บไหมนะ ต้นไม้อะไรวะเนี่ยสวยจัง
See that glowing plant over there? I bet something will happen if you use your grapple on it.
บรรยากาศ ที่นี่ก็ใช้ได้นะแบบภาพสวยมากครับ
Told you so.
จะทดลองอะไรดู อืมเห็นไหมมันพอเราไปจี้มันเนี่ยมันจะส่งเราขึ้นไปโคตรสูงเลย มันต้องเป็นอะไรบางอย่างแน่นอนครับมันส่งเราไปสูงได้อะ โอ้โห เดินหาของก่อน <laughs> เป็นห่วงของครับเดี๋ยวไม่สบายของ อ่าเดี๋ยวไปไหนดี เออเนี่ยเนี่ยผมสงสัยต้นเนี้ยไอ้ต้นเนี้ยถ้าเราส่งลิงก์เข้าไปเป็นไงบ้าง ไม่เป็นไรนะไม่น่าจะเกี่ยวอะไรโอเค ผมว่านอกเรื่องมาเยอะละเราไปที่อื่นกันดีกว่า อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลยเลยเลย เลยปะวะ ตกเลย มันมองไม่เห็นครับเดี๋ยวนะเราต้อง เราต้องยิงแสงเข้าไปก่อนครับ โอเคมันก็จะสว่าง โอ้โหเมื่อกี้โดดเลยไปเฉยเลย โอ้แย่จังเลย โดด เฮ้ยเฮ้ยเอาให้ถึงเอาให้ถึงเจ ไม่ถึงว่ะทำไมวะ มันสูงไปไหมวะ มันสูงไปแล้วเพื่อน แล้วมันจะไม่ตรงเอา โอ้ย โอเค เติมไฟให้หน่อย ไปไม่ได้ อ๋อ นี่ไงเนี่ย มันต้องไปเป็นขั้นเป็นตอนนะ เราจะรัดถึงสี่ถึงห้าไปก็ไม่ได้ด้วย ถึงไหมวะ ถึงดิ ถึง ถึง
Pretty scary walk down there.
เยี่ยม โอ้ โหขา ขาแทบ หัก
You're not scared, are you? 'Cause I'm not.
อืม ในส่วนหลักๆตรงนั้นน่ะไม่น่าจะไปได้ ถึงเราต้องไปคือข้างล่างนี้ ใช่ไหม โอเค แล้วก็ยิง มันก็จะมีเขาแบบนี้ ผมสงสัยทางนั้นมากเลย มีอะไรไม่น่าจะมีอะไรนะครับ อ๋อ นี่มีทาง โอเค มีทางไปอยู่ สำคัญมากเลยนะครับ แสงไอ้พวกเนี้ย ถ้าเราแบบ อ่า ยิง โอเค เราต้องคอยคอยดูมันให้ดีนะครับ โอเค ผมจะกระโดดไปข้างบน เนี่ยเนี่ย ได้ละ เยี่ยม มันจะนำพาเราไปทางที่ดีนะ ไม่ใช่เลยหรอก พยายามเข้าหาแสงไว้ แต่ทุกคนจะเจอแสงสว่าง จะนำพาความสุขมาให้เรา อันน่ะ เป็น เป็นเกมแบบนี้ก็แขวนความคิดให้เราเหมือนกันนะเนี่ย ตรงไหนวะ ทุกคนบอกตรงไหนเป็นความคิดให้มึงนะเนี่ย ที่รู้นี่แหละ ตรงนี้แหละคือความคิดครับ ตอนนี้ผมไปไหนของผมวะเนี่ย ตอนนี้ผมกำลังเดินเล่นอยู่นะฮะ ไม่ใช่เลยหรอก
Fred has been with my people since the first people was born.
ข้างบนไปได้อยู่
He helped us build the village,
เยี่ยม
taught us how to speak, and helps us with everything.
เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้ย
He taught me how to read and write as well.
เกือบเลย
That's how I could learn to read the writing on the wall.
มีทางล่างกับทางบนตรงนั้นนะฮะ เราต้องเสี่ยงเข้าไป ไม่น่าถึงครับ งั้นต้องดึงกลับหน่อย อ่ะ ลองวิ่งใหม่ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ทางนี้ เยี่ยม อืม ต้องไปทางล่าง ไอ้ทางนั้นอีกใช่ไหม ได้ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ย เลย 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 กดค้างไว้ กดค้างไว้เจ เยี่ยม เยี่ยม โอ้โห ไม่ทันแล้วว่ะเพื่อน ทางนี้ไม่ตายครับ ยอมตายไป มันเป็นทางลัดเหรอ อ่า ดึงทางนี้ อ่า แล้วก็ทางนี้ แล้วก็อย่างนี้ โอเค โอ้โห เฮ้ย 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 อะไรวะน่ะ
Ah!
เดี๋ยว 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 เหมือนเขาบอกว่า เมื่อกี้เขาพูดว่าให้เราหลบนะฮะ อย่าให้มันเห็น อ๋อ
Whoa. Whoa, dude. I think I figured out what eye that writing was Going on about.
พูด
Maybe we shouldn't charge right out in front of that thing. Remember what it said.
อ๋อกดซูมได้ ด้วยเว้ย
Don't move when the eye is open.
มันซูมได้แต่พอเวลามันคุยเท่านั้นโอเค เขาบอกว่าพยายามอย่าให้มันเนี่ยมันตื่นแล้วมันตื่นแล้วอย่าให้มันเห็นอย่าให้มันเห็น ต้องต้องนิ่งๆไว้ ผมไม่รู้เกี่ยวกันนะเนี่ยแต่ผมว่าอย่าให้มันเห็นนะพยายามแอบหลบหลังหลังหินไว้นะฮะ จะเป็นสิ่งที่ดี จะอ่าแล้วนำไปใช้ด้วยนะฮะ ผมว่าไปทีละ step ดีกว่าครับ เสียงดนตรีบิวมากแล้วใครมาแข่งเรือตรงเนี้ย บ้านผมนะไม่ได้อยู่ใกล้ติดคลองครับแต่ บ้านผมมันอยู่อ่าตรงข้ามกับอีกฝั่งถนนอีกฝั่งหนึ่งครับแล้วก็ ถนนตรงนั้นนะมันติดคลอง ทำให้มีเสียงเรือแทรกเข้ามานะมันแข่งเรือกันเลยตอนนี้ก็ไม่รู้นะครับยังไม่ถึงเวลาแข่งเรือเลย โอ้โห เฮ้ยชิบหายตรงนี้จะเนียนนะวะเฮ้ยเนียนอยู่เนียนอยู่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเอาแล้วมันกระตุกกระตุกอย่างนี้ไม่ได้กระตุกมันขย่มอะไรไม่รู้ครับ รอรอรอ โอ้โหแม่งอะไรวะน่ะ ลูกตาโง่ๆที่จับจ้องมาหาเราไม่มีหรอกนะ หลับไปเถอะโอเคมันหลับแล้วเว้ย เฮ้ยจะถึงไหมวะ ถึงไหมถึงไหมถึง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 เฮ้ยแอบแอบแอบก่อน ตรงนี้ได้ป่าวะ ไม่รู้นะ เฮ้ยมันยังไม่เห็นว่ะเออเออ อะไรจะโชคดีขนาดนี้ เอาไงเพื่อน หลับไปแหละดีแล้วน้องสาว เดี๋ยวพี่จะ กระโดดไปก่อน นี่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เยี่ยมเยี่ยมแอบแอบแอบ มันจะเห็นไหมไม่น่าจะเห็นนะ เฮ้ยเฮ้ยมันมันส่งแสงมาแล้วส่งแสงมาแล้ว ไม่น่าจะเห็นเรา เฮ้ย ตรงไหนวะเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ มันจะได้ยินเสียงเรานะครับโอเคเราต้องอยู่เฉยๆไว้ อ๋อเราต้องอยู่นิ่งๆไว้เท่านั้นเอง อย่าขยับเป็นอันเด็ดขาดโอเคเห็นข้างบน โอเค
Yes,
เยี่ยม
you did it!
โอเคทำทำได้ดีมาก
You're awesome. I knew you had it in you.
เอาเวรแล้วมัน มันตันอ่ะ
That was close. We had made it through, and I felt
เอาไปทางไหนวะเนี่ย
nothing could stand in our way of finding Fred.
โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะผ่านจนได้แล้ว โผล่มาที่ไหนวะเนี่ย โอ้ภาพอาจจะจินเนเรตช้านิดนึงนะขออภัยนะ
Oh, another one. This one says,
โอ้
Welcome
แม่งสวรรค์ชัดๆภาษาอะไรของมันวะเนี่ยอือหือ
home.
โอ้โหพระเจ้า
Whoa!
มามงมาว้าวเลยตอนนี้
This is it! This is where the Strays built their village.
ไม่อยากจะว้าว แล้วตอนนี้เดี๋ยวนึงนะ
And what a beautiful place they chose.
เฮ้ย ตกเลยมาถึงชิบหายละ
Just look at the sky. It is
เฮ้ยยังได้อยู่
so big.
ถ้าผมไต่ขึ้นไปได้นี่คือทุกอย่างคือ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่เว้ย โอเคโอเคโอ้ยเฮ้ย โอ้โหแม่งอะไรขนาดไหนทางลัดก็ทำได้
It was a relief to finally feel the sun on my face and the gentle breeze in my hair.
เมื่อกี้เออตอนเข้าเกม frame rate จะตก นิดนึงต้องขออภัยนะตอนที่มัน generate ช้าๆหน่อย
After all these caves, just breathing fresh air again was enough
อ้าวใน นี้ไม่เห็นมีอะไรเลย
to clear my mind of any doubts I might have had about this strange journey so far.
เดิน บนเล่นอย่างนั้นนะ โอ้ ถึงไหมถึง ไปไหนวะเนี่ย ไปทางนู้นเหรอ อ่าขอดูหน่อย เฮ้ยข้างบนมันมีมันมันแบบมันคาใจว่ะ มันต้องมีอะไรแน่เลยข้างบนเนี่ย โดดขึ้นไปดูดิ โอ้โหแม่งยังสไปเดอร์แมน แม่งโดดเกาะติดได้ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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  โอ้ แล้วนั่นอะไรวะเนี่ย เอาเวน เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห โอ้ย อันตรายว่ะ เดี๋ยวนะ นี่ผมกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย อ่าเดี๋ยวนะผมจะผมขอลองยิงไปที่อื่นดู อ่าโอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ไหนวะ โอ้โห เวอร์ สูงเกินไปแล้ว โอ้โหพลังแกว่งมือแบบนี้มันโดดไม่ได้แน่นอนครับแล้วทำไมมันสูงขนาดนั้นวะ หรือว่ามันเอ่อตกพื้น มันจะดันตัวเองได้ ไม่เกี่ยวนะ แล้วขึ้นไปได้ไงวะ อ่าผมขอโดดดีกว่าโดด เฮ้ยติดอะไรวะ อ่าอย่าลงก่อนแล้วก็จะกระโดดขึ้นไป นี่อ่ะ ปาโถมีของอยู่ตรงนี้ก็ไม่บอก เฮ้ยเป็นแท่นโดดชั้นดีเลยเนี่ย เยี่ยมทำได้ทำได้ไง โดดทางนั้นครับโดดสไปเดอร์แมนจะชัด แล้วไงต่อ ทางนั้นน่าจะถึงนะ ถึงเว้ยถึงเว้ย ได้อยู่ แล้วไงอ่ะแล้วไงแล้วไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนตัดสินใจดูให้ดีดูให้ดี ดูให้ดีก่อน โอเคตัดสินใจดีละ แค่โดดธรรมดาก็ถึงแล้วโอเค ตรงนั้นมีมีทางอยู่โดด ธรรมดาก็ถึงอุ้ยอุ้ย โอเคได้อยู่ ตรงนี้ก็โดดธรรมดานะไม่ได้นะเลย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 โอเค โอ้ยอันตรายเหมือนกันนะเนี่ย นี่เข้ารูทะลุช่อง ทำได้ยังไง โดด ชิบหายละ โดดโอเค เวลาโดดต้องกดชิปค้างไว้เลยนะวิ่งแล้วกดชิปค้างไว้ตลอดแล้วก็ปล่อยเมาส์ขวานะ กดเมาส์ขวาค้างไว้เห็นไหม แล้วก็ถอยหลังมาหน่อยกดชิปวิ่งปุ๊บแล้วก็กดชิปชิปค้างไว้ด้วยนะ โอเคพอถึงอย่างนี้ก็ปล่อยครับ จะอธิบายยังไงดีลองเล่นกันเองดีกว่า โอ้ยดีนะเกือบดีนะไม่เกือบไม่ถึง ดีดึงดึงพลัง
Along my journey I had seen many pieces of floating rock, but here
อะไร วะเนี่ย อะไรจะบรรเจิดขนาดนี้แล้ว
they were much bigger.
นี่อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมี
Some were big enough to fit whole villages.
มีเพชรว่ะขอได้ไหม
How was this possible?
ไม่ได้นะ
Maybe it had to do with the crystals that seemed to be everywhere.
ในช่องนี้มีอะไรเอ่ย รู้สึกว่าเราต้องโดดไปทางหินนั่นนะโอเค เฮ้ยแล้วทำไงวะ ดีเอาดีดี เอาดีดีดีเฮ้ยทำไมมันไม่ยอมปล่อยไม่ยอมยิงอ่ะ ธรรมดาน่าจะถึงนะ เนี่ย ไม่ถึงเฉย เอ้า ผมผมรู้แล้วผมว่า ไอผมขอดูหน่อยเราต้องแบบไปยืนข้างบนนั้นให้ได้นะโอเค เราจะใจเย็นลงกว่าเดิม ไม่รีบไม่รีบ แล้วก็ดึงตรงนี้ขึ้นไป โอเคนะ เราจะมายืนตรงนี้ก่อน โอเค แล้วเราก็จะ ดึงทางนี้ ดึงทางนี้ ก็มายืนบนนี้ เยี่ยม
If the legends were true, the stray civilization was younger than the village. Yet they were making great progress.
โอ้โหแล้วทำไงต่อวะเนี่ย
They invented crystal-powered machines, produced their own fabrics,
ชิบหายละ ข้างบนนั้นมีมีทางอยู่ นะ แต่ต้องเราต้อง
and built houses out of bricks and stone.
ดูตัวเราเองด้วยเราจะไปยังไง
It was like a civilization was forming before my eyes.
เราลอง ดู อ๋อกดเกาะใบพัดไป อ๋อ แบบนี้นี่เอง ถามหน่อยครับคุณพี่ ไม่มีอีกอันนึงแล้วก็ดึงไม่ได้ครับ โอเคผมเข้าใจละ เข้าใจละ อ๋อทำไมมันเล่นตรงนี้ใหม่เลยเหรอ อ๋อตรงตรงมาตรงนี้ใหม่เลยครับ โอเค เราจะเกาะ อืมก็เสียดายนะ เราต้องดึงไปก่อน แล้วก็จะเกาะใบพัดไปอย่างนี้นะฮะ โอเคครับจะรอรอให้ดีเอาให้ดีครับ แล้วค่อยปล่อย โอเค ก็โยกตัวเราขึ้นไปทางนั้น ขอให้ถึงขอให้ถึง โอ้โห ผมนี่มองตามเลยอ่ะ กลัวไม่ถึงก็ดิเรื่องเรื่อง โดดโอ้โหโดดติดหินว่ะ อืมหาทำเลดีๆหน่อยในการโดด ตรงนี้ก็ได้นะน่าจะได้เยอะโอเค เฮ้ยที่นี่เป็นที่ไหนวะเนี่ย ทำไม หินมันลอยได้แบบนี้วะ มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> เล่นอะไรแผลงๆได้
Whoa.
ว้าวแม่งอะไรวะเนี่ย
How come they didn't use crystals in the village like that? Didn't they have any?
They did have a few, but
เฮ้ย ยิงใส่มันได้เหรอ
never used them. The villagers thought the crystals were sacred, that they were the source of life
ยิงใส่มันแล้วจะเปลี่ยน สี อ๋อ
and shouldn't be fiddled with.
Wait, didn't Fred use them?
For his power cores, yes. I guess he's an exception. The strays, on the other hand, they mined crystals and used them for all sorts of machinery and decorations.
โอ้โหตอนนี้ฟังอยู่
They praised them too, just like
เดี๋ยวพอยิงปุ๊บมันก็เปลี่ยนสีแบบนี้เลย
any other
อ้าวแล้วไปไหนต่อล่ะครับพี่น้อง บอกผมหน่อย ไปข้างล่างวะ ตรงนี้ไม่น่าใช่ ไปทางนั้นก็ไม่น่าใช่ เดี๋ยวบอกนะว่าทางนี้ ทางนี้ลงล่าง ทางทางเดินที่เรามานี่หว่า หรือว่าต้องลงล่างอีก เฮ้ยไม่ใช่ละ <laughs> เริ่มสับสนละ ไม่น่าใช่ต้องโดดขึ้นนะ โดดขึ้นข้างบน อ๋อนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โหถ้าไม่สังเกตข้างบนไม่รู้วะเนี่ย อู้ที่นี่ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย นี่มันอะไรวะเนี่ย อ๋อข้างบนนั่นไงครับ กดชาร์จแล้วก็ปล่อยพลัง แล้วก็รอจังหวะหน่อย ก็ดึงไว้ดึงไว้ เหยียบเหยียบเหยียบเฮ้ยอย่าเลยอย่าเลยเด็ดขาดเกือบไปแล้วไหมล่ะ โอ้โหเกาะทางนู้นไปนะโอเค ปึ๊บเกาะไป อุ้ยติดหินว่ะ ที่ผ่านละ ตายไม่ถึง <laughs> แย่เลยทางไหนวะเนี่ย อุ้ยวิ่งไกลมากเดี๋ยวนะ ไม่เป็นไรเรามีพลังดูดอยู่ ไม่ใช่ละพี่น้อง ทางนี้ทางนี้พลังดูด นี่ มาไกลมากอะมาอย่างนี้เลยโอเค ไม่รู้ว่าเราไปไหนครับตอนนี้ อืมเราต้องโดดไปทางนู้น โอเคพยายามพยายามเข้า แล้วก็ปล่อยจังหวะนิดนึงแล้วก็โดดทางนี้แล้วก็ปล่อยจังหวะนิดนึง
Hey, let's play a game.
เฮ้ยเฮ้เฮ้ บ้านป้า <laughs> โอ้โห
I bet that you can't get through this part without using the grappling hook.
กูจะตกใจเลยลืมกดเลย โอ้โหต้องมาโดดใหม่แล้วกู ยาวพี่น้องเดี๋ยวนะ ไม่เป็นไร เรายังมีความสามารถชั้นดีอยู่ ความสามารถในการกระโดดนี่แหละ เราทุกอย่างคือการเรียนรู้นะจดจำและนำไปใช้ โอเค เมื่อกี้พูดมันพูดเฮ่ตกใจหมดเลยว่าอะไร จุดจู่ตุ่มสี่ตุ่มห้าพูดเฮ่มาเฉยเลย ชิบหายนะ
<laughs> Told you you couldn't do it.
นั่นนั่นนั่น เอาแกเอาแก เอาแก โอเคเดี๋ยวมันยืนตรงนี้ก่อนนะอ่า ไอ้ข้างล่างนั่นมัน ไม่น่าจะมีอะไรนะ แบบ สงสัยอ่ะผมเป็นคนที่แบบ เฮ้ย เอาไงดีวะ สักหน่อยไหมขอลองไปดูหน่อยอ่ะ มีแค่ของแบบนี้ใช่ไหม ไม่น่าจะมีอะไรครับไปกว่า โอ้โหพลาดอีกแล้วกู ยังดีได้ยังดีได้ยังดีได้อยู่ โอ้โหเยี่ยม ดีนะที่มีสติ โอ้ยอย่างนี้วิ่งเอาก็ถึงแล้วพี่น้อง เยี่ยมมาถึงได้ไงจุดนี้ อะไรวะน่ะ <laughs> แปลกๆกับมันอยู่ ต้องเกาะตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้โอเค โอ้ย มันมีใบพัดครับสงสัยเราต้องแบบ ต้นโดดไปใกล้กว่านี้มั้ง โอเคจะลองโดดเข้าไปนะ ผมไม่รู้ว่าผมจะตายป่ะนะ พลังมันไม่ถึงว่ะ ทำไมวะ ต้องโดดให้พลังถึงอะ เฮ้ยตายแน่นอนเลยกู เฮ้ยข้างล่างมันมีทางว่ะ ตายอีกแล้ว ฉี่ข้างล่างมีทางอะไร จะจะกระโดดไปก็อะไรอยู่ ในความอยากรู้ของเรามันมันไม่เคยปราณีใครครับ ความอยากรู้อยากเห็น โถข้างล่างก็ไม่มีอะไรเนี่ยโอ้โหถ้าไม่มานี่คือพลาดงานแน่นอน แล้วทำไงครับ ทำไงครับท่านผู้ชมตอนนี้ โดดขึ้นไปดิครับรออะไร โอ้ย เฮ้ย ยังได้อยู่ เยี่ยม โอ้โหแม่ง ลุ้นมาก ไม่เข้าใจเหมือนกันตรงนี้มันคืออะไร ที่รู้ว่ากลับก่อนตอนนี้ อ่า ไม่ไหวแล้วว่ะดูจากความคิดแล้วเนี่ย เหมือนเราต้องโดดไปหาหินให้ทันก่อน แล้วก็มาทางนี้ใช่ไหม อ่ามาถึงจุดนี้เราต้องโดด เข้าไปใกล้กว่านี้เออได้แล้วได้แล้ว เฮ้ย มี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 สายขาดด้วย มีพลังงานขาดด้วย โอ้พระเจ้า มีของแบบนี้ด้วยเหรอ ถ้าไปอยู่ใกล้ใบนั่นเกินไปมันจะพลังงานเรามันจะสุดนะโอเค โอ้โห โอเคจะแฟนตาซีก็กันไรอยู่ โอ้โหต้องให้แม่นด้วยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เฮ้ยใบพัดมันบังมันมองไม่เห็นโอ้โห จบเลย จ่าคลิกปล่อยแล้วนะ เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ ชาร์จเต็มที่แล้วก็ปล่อยพลัง ถึงไหม โหเมื่อน้องมันตะบัดมือนี้ไม่ถึงแล้วรีบไปว่ะ บางทีแบบผมแบบ ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว รีบมากเดี๋ยวนะใจร้อนด้วยเป็นคนที่ใจร้อนก็พอสมควร รอจังหวะนิดนึงสิ นี่แหละ ทำมาหากิน ได้แล้วได้แล้ว กระโดดเกาะหน่อยโอเค อย่างนี้แหละครับโอ้โหอย่างนี้อ่ะที่เรียกว่าอยู่เป็น โอ้ย
Oh, what's that?
กว่าจะมาถึงได้
The boots! Look! Couldn't you wear those?
อ้าวอะไรวะเนี่ย หยิบของไปละ
With this addition, the suit felt at least twenty percent cooler.
แล้วเกิดอะไรขึ้น นะ เอ่อ อ่าเกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะครับ แต่ที่นี่มันที่ไหนนะ ความอยากรู้อยากเห็นมันเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ เข้าไม่ได้ด้วย ไม่เป็นไรผมมีทางลัด ปัดโธทางลัดมันระดับเทพ ใครก็ขึ้นมานั่งบนนี้วะเนี่ย อ่าเราต้องลงมาก่อนนะ แถวนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะนะโอเค ในส่วนตรงนี้ก็คงจะ
Sweet! Now you gotta try the map.
ผมมีสอนละมีเรื่องมีสอนอะไรบางอย่างแล้วโอเค โอเคครับงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอหยุดเพียงเท่านี้ก่อนนะท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย